วันนี้พี่แจ็คพามาเที่ยวตลาดมีนบุรีนะครับ ก็ถ้าเดินทางขับรถมาทางถนนรามอินทราพอมาถึงสถานีรถไฟฟ้าตรงมีนบุรี ก็ผ่านหน้าตลาดมาแล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ ซอยมันจะมีซอยวิ่งเข้ามาก็เข้ามาจอดรถตรงนี้ได้เลย หรือว่าใครจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็มาลงที่สถานีรถไฟฟ้ามีนบุรีได้เลย ก็ลงมาปุ๊บก็เจอตลาดเลยนะครับ อันนี้มันมีเนื้ออะไรมั้งครับ
อันนี้
ไก่
อันนี้ไก่นมสด อันนี้เนื้อนมสด แล้วก็อันนี้เนื้อย่าง10 บาท
เอาเหรอ งั้นเอาอันนี้สองไม้ อันนี้สองไม้
ได้ครับ
แล้วก็อันนี้ไม้หนึ่ง
ได้ครับ
เอาสองไม้ก็ได้ครับ
ได้
ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยเหรอ
อร่อยดีครับ
อันนี้ก็น่ากิน เนื้อไหมจ๊ะ
แต่เดินกินต้องระวัง เดี๋ยวกินกินแล้วคนชนปุ๊บทิ่มคอทะลุต้องระวังนิดนึงโอนไปเลยนะครับ ครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆเดินตลาดมีนบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่แจ็คก็ได้ของกลับบ้านนะครับสองอย่าง แล้วก็ตะกี้ก็ซื้อของกินเล่นไปละ อันนี้มื้อเย็นก็เลยกินอะไรไม่ค่อยได้เยอะ วันนี้ก็พามาเที่ยวดูบรรยากาศของตลาดมีนบุรีกันนะ เราไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ